เมื่อน้ำท่วมโลกจนเมืองทั้งเมืองจมไปอยู่ใต้น้ำ พวกเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ทั้งหาอาหาร หาเสื้อผ้า และสิ่งจำเป็นในชีวิต เผชิญกับอันตรายกับสัตว์ทะเลและคนกลายพันธุ์ เราจะรอดไปได้ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจและครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Sunkenland นั่นเอง รอบนี้นะคะเรามาเล่นกับเพื่อนหลายคนมากๆว่าจะเป็นพี่แป้งนะคะแล้วก็มีพี่กิตแล้วก็พี่ไม้แล้วก็พี่ซาโมคุงด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยมาเปิดคลิปคืออยากจะบอกก่อนนะคะก่อนที่แบบว่าหลายๆคนจะพิมพ์ด่าหรือว่าดราม่าอะไรกันก็ตามแต่คือคนที่ติดตามแจงเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะว่าแจงจะเป็นโรคที่กลัวน้ำลึกนะคะคงมีหลายๆคนที่มีคำถามว่าเอ๊ะ กลัวน้ำลึกแล้วเล่นเกมนี้ได้ยังไงคือต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่แป้งหรือว่าทุกๆคนเนี่ยเขามีการมา survey ในเกมให้ดูแล้วนะคะว่าแบบเฮ้ยเกมนี้เนี่ยถ้าสมมติเราลงน้ำไปเนี่ยมันเห็นทุกอย่างเลยนะเห็นพื้นเห็นแบบฉากเห็นอะไรต่างๆนานามันไม่ใช่แบบน้ำที่แบบว่าลงไปปุ๊บแล้วมันมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วทุกคนพิจารณาแล้วว่าเกมนี้แจงสามารถเล่นได้เพื่อนๆก็เลยชวนมาเล่นนะคะคือกรณีที่ตัวของแจงเองกลัวเนี่ยแจงจะกลัวน้ำลึกๆไม่ว่าจะเป็นทะเลแม่น้ำหรืออะไรก็ตามแต่น้ำลึกที่มันมองอะไรไม่เห็นเลยที่แบบว่าเป็นเวิ้งลงไปข้างล่างอะไรเงี้ยเพราะว่าแจงก็เคยมีการบอกอยู่นะคะว่าเกมทะเลต่างๆอย่างเช่น Subnautica ตอนแรกเนี่ยเปิดมาปุ๊บทุกอย่างสวยทะเลใส มองเห็นทุกอย่างชัดแจงสามารถเล่นได้นะคะแต่แอบมีวิวๆนิดนึงนะแต่ว่าพอมันไปตรงจุดลึกๆเนี่ยแจงจะเริ่มแบบมีอาการนะคะแล้วก็กลัวซึ่งสำหรับ Sunkenland นะคะถ้าเป็นตอนเช้าตอนสว่างแจงสามารถลงน้ำได้แต่ถ้ามันเป็นตอนกลางคืนเมื่อไหร่เพื่อนก็มีการเตือนแล้วว่า จะไม่สามารถลงน้ำได้นะเพราะฉะนั้นถ้ามันเริ่มมืดปุ๊บแจงต้องขึ้นจากน้ำทันทีแต่สำหรับเกมนี้นะคะถ้าสว่างเล่นได้ไม่มีปัญหาครับมองเห็นทุกอย่างแบบชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยแต่ถามว่ามีวิวไหมก็มีบ้างค่ะนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็จะโฟกัสในสิ่งที่แบบว่าเราไม่ค่อยกลัวแล้วกันนะคะก็จะแบบพยายามอดทนเล่นต่อไปส่วนตอนกลางคืนไม่ต้องคาดหวังให้แจงลงนะคะเพราะว่าแจงไม่ลงอยู่แล้วโอเคค่ะทุกคนครั้งนี้พูดเปิดคลิปยาวมากเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go วันที่อัดคลิปนี้กับวันที่พูดนี่ก็คือคนละวันกันด้วยนะชุดคือไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย
โอ๊ยช่วยด้ว
โอ้เสียงใครอะ
ย
เฮ้ยใครอะ
ทำไมเมืองมันจมลงไปอยู่ใต้น้ำไปหมดเลย
เสียงใครอะ
เฮ้ยมานี่มานี่เร็วมาเกาะนี้
เดี๋ยวนี้
นายมา
ก่อน
มานี่เร็วขึ้นมา
นี่เห็นเราไหมมาเร็ว
ไม่ได้กลุ่มคน
ขึ้นมา
เฮ้ย
น
ทุกคีนทุกคน
่
ฮะ
ผีพายทะเลมีอยู่จริง
ว่าไง ไม่ใช่ฉันคนโอ้ให้ตายเถอะฉันเจอคนแล้วพวกเรารอดแล้วใช่ไหม
เอาเหรอ
ไม่
ไม่รอดอะพวกเรากำลังจะอดตายเหมือนกัน
อ้าว
ใช่แล้วนายกำลังจะเป็นอาหาร
พวกนายก็กำลังจะอดตายเหรอติดเกาะเหมือนกันเหรอ
ใช่ แล้วฉันเห็น
ใช่
ถูกต้อง
นายเป็นอาหารน่ะ
ใช่
ขอกินเนื้อหน่อยได้ไหม
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวก่อนชมรมชีเปลือยพวกนายต้องเอาชีวิตรอดกับฉันสิปะโธ่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยพวกเราชาวติดเกาะอยู่กันในเกม Sunkenland นั่นเอง
เย่เย่เย่
ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกลางทะเลกันค่ะดูเหมือนว่าด้านล่างที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนมันเคยเป็นเมืองมาก่อนนะดูตรงนั้นเห็นไหมว่ามันมีเสาไฟฟ้าอยู่ทุกคนแสดง่ว่านี่มันน้ำท่วมโลกไปแล้วอะดิ
ใช
ไม่ข้างล่างมีถนนด้วยนะเพื่อนลองก้มหน้าลงไปดูดีๆจะมีถนนเออ
จริงเหรอเดี๋ยวฉันก็ลง เฮ้ยจริงนี่มันมีปลาดาบอยู่ข้างล่างด้วยแล้วก็มีอาคารบ้านเรือน
เออ ไม่ใช่นะนั่นไม่ใช่ปลาดาบ
นั่นคืออะไรครับ
ปลาทูจมูกยาว
<chuckles> ทูบ้านแกสิพี่กิต
ปลาทูอะไรจมูกยาว
ปลาทูตัวใหญ่ขนาดนั้นฉันคิดว่าน่าจะเป็นปลาฉลามแล้วโอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอเปิดเมนู
เออ
craft ขึ้นมาก่อนนะคะซึ่งเราสามารถ craft ได้ทั้งอาวุธนะทั้งของที่เอาไว้ใช้แบบไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำตกปลาหรือว่าให้แสงสว่างต่างๆนะคะแล้วก็เสื้อผ้าด้วยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนชีเปลือยมาก
อ่า
ใช่เราต้องหาเสื้อผ้าใส่ก่อนนะทุกคน
นะฉันบอกเลย ไปงั้นเราสำรวจทั่วเกาะหัวโล้นกันก่อนดีกว่ามันมีอะไรที่พอจะเอามาใช้การได้
สวยมาก
ไปดูไปดูไปดูกัน
บ้าง
ต้นไม้มีต้นไม้
เฮ้ย เราเอาต้นไม้เราตัดต้นไม้ได้โอ้โหดูเราดูพี่ไม้
โอ้
อืม
จริงจังกับการตัดต้นไม้ไปเนี่ย
เฮ้ย ฉันเจอ
อะไรอ่ะ
อะไร
เต็นท์
แม่
ว้าว
เฮ้ยเต็น
แสดงว่าเคยมีคนอาศัยอยู่ที่นี่แน่นอน
คือเรานั่นเอง
อ๋อแต่เขาน่าจะตายไปแล้วล่ะเพราะเขาอดตายเหมือน
เออ แต่ว่าเขาทิ้งของไว้ให้พวกเราด้วยนะทุกคนดูดิ
ใช่ใช่ นี่ มีเตาด้วยโอ้โห
อ่
เฮ้ย
ในเตามีโซดา
า
ใครเอาโซดาไปไว้ในเตาเนี่ยฉันอยากจะตีก้นจริงๆโอ๊ย
มันเป็น มันเป็นตู้อาหารมันเป็นตู้อาหารนะเพื่อน
ม
และหลังจากที่ฉันเก็บโซดาออกมาเตาระเบิดเลย
ีกล่องนี้อีก พวกนายมาดู
มีอะไรอีกครับ
ในถ้ำอ่ะเขาซ่อนกล่องไว้ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นของมีมูลค่า
เดี๋ยวฉันขอ search ดู
เป็นไง
ชเวฟ
ลองดูลองดูลอง search ดู
<gasps> มีเป็ด
ฮะ
เป็ดยาง
เอามาทำไรเป็ดยาง
มาทำไม
เก็บไว้ใช้นะทุกคน
อ๋อนี่เก็บใครเก็บมันนี่เก็บได้ทุกคนเหรอ
ไอ้จริงเหรอ
ใช่ไม่ได้
อ้าวนั่นมันระเบิดไปแล้ว
มันระเบิดไปแล้วเก็บไปกับมันเลยล่ะ
ไม่ ฉันเก็บมาได้แค่ชิ้นเดียวเองปะโถ
มี ฉันยังไม่ได้เก็บสักชิ้น
เอาเหรอ
มาถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอตัดฟืนตัดไฟก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนคืนนี้เราอาจจะต้องใช้แสงสว่างหน่อย
ได้เลย
นายต้องสร้างพื้นที่ก่อนนะสร้างฐานก่อนนะ
โอเคได้สิ เกาะนี้มันจะดีใช่ไหมทุกคนฉันว่าเกาะนี้มันหัวโล้นมากเลยนะ
เกาะ
ก็ถ้านายจะไปเกาะอื่นนายต้องว่ายไกลนะ
เพราะว่า เออนายต้องว่ายนะนายต้องหาทาง
หรือว่าเราควรจะต้องมีเรือสักลำ
อาจจะต้องมีแพไหมเพราะว่าเราต้องห่วงคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นอย่างจุ๊บแจงด้วยนะเพื่อน
จริงๆแล้วฉันว่ายน้ำเป็นนะ ฉันแค่กลัว
ได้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 งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราหาทำทรัพยากรที่พอจะใช้ได้ก่อนอย่างเช่นหอกสำหรับล่าสัตว์หรือไม่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะ
เพื่อน เกาะพวกนั้นเราคิดว่าเราอะตรง
เพื่อน
ว่าไง
ไหน
ตรงนั้นมีแท้งน้ำแล้วก็ฝั่งขวาของแท้งน้ำเหมือนมีเรือเลยอะมันมีแพกลางทะเล
โอ้จริงด้วย
ไม่จริงเปล่า
เฮ้ยเราขโมยแพเขาได้ปะ
แต่
น่าจะได้นะนายลองไปดิ
เรา จะไปยังไงเราจะว่ายน้ำไปเหรอเราจะสู้เขาว่ายเหรอ
โอ้เราจะว่ายถึงนั่นได้เหรอ
ฉันก็ไม่แน่ใจแฮะ
เฮ้ยข้างล่างมันมีตึกว่ะ
หรือไม่เอางี้
อุ๊ย
เราลองแบบว่าสร้างคบเพลิงก่อนสร้างคบไฟเสร็จปุ๊บพวกเราคนที่พอที่จะว่ายน้ำแข็งเนี่ยลงไปหาปลาหาอะไรมาให้จุ๊แจงกินก่อนนะวันนี้เรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยทั้งวันน่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพวกนายฉันมีเรื่องจะบอก
อะไร
ฉันพอจะลงได้เพราะว่ามันสว่างมากเลย
โอเคถ้าอย่างนั้นเราว่ายไปแบบตื้นๆก่อน
ได้
หู ใต้น้ำอย่างสวยอะ
ใช่มันสว่างมากเลยนะบอกเลย
ว้าวเฮ้ย ฉันเห็นของ ในใต้น้ำอะก็คือมีของเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่แบบเราเห็นในชีวิตประจำวันเวลาเราอยู่บนบกอะนะแล้วก็มีพวกซากด้วย
อ่า
อืม
มีซากอะไร ซากพืชซากสัตว์
แครป ไม่ซากบ้านน่ะสิเออ
อ๋อ
โอ้แต่ระวังทุกคน
โอ้โอ้โอ้หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก <gasps> เออ
เออเออเราต้องขึ้นมาเอาอากาศออกซิเจนด้วย ฮึบฉันจะลองลงไปดูที่แถวๆรถดูหน่อยนะว่าในรถเนี่ยเขามีของอะไรให้พวกฉันบ้าง
เฮ้ยฉันเก็บหอยได้6ตัวเนี่ยเพื่อนแถมกินได้ด้วย
เออ
พวกนาย
มีเนื้อทุกตัวเลย
จริงเหรอ
ใช่
ข้างล่างนี่เศษเหล็กเพียบเลย
ใช่ๆฉันได้เศษเหล็กมาเต็มเลยแต่ฉันกลัวว่าถ้าขนไปเยอะเกินไปเนี่ยตัวของฉันมันจะไม่ลอยขึ้นไปนะเฮ้ย ฉันเจอพรายน้ำพรายน้
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
ำพรายน้ำไหมพี่
ไหน อ้าว
อ้าว
ไม้ไงมันเป็นพรายน้ำ
อะไรวะ
ฝั่งนี้มีคนทำท่าเรือไว้ด้วยอะเพื่อน
อ๋อเราทำเอง
อ้าวพี่กิตเองเหรอ
เออเราต่อไว้ก่อนนิดนึงไงเราใน
เฮ้ยแต่ก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราสร้างท่าเรือไว้แถวๆนี้และเราสร้างแพไว้อะเราจะได้มีที่สำหรับจอดแพด้วยแล้วก็เอาไว้เก็บของด้วยอะ
เพื่อน มันไม่ใช่ท่าเรือมันคือฐานบ้านเรา
อ้าวเหรอนี่นายสร้างบ้านเหรอฉัน
เรา
ว่ามันกากเกินไปหรือเปล่า
จะสร้างบ้านเนี่ย
โอเคงั้นฉันช่วย
เออไหนกดที่
บ้าน
มา
บิวข้างบนเห็นไหมกดที่บิวกดแท็บแล้วกดที่บิวข้างบน
เรามีกันแค่นี้แหละเรานอนกันห้าคนเนี่ยนอนคนละแผ่น
ไม่ได้ดิเราต้องสร้างบ้านที่มันดูใหญ่โตมโหฬารนี่
นี่เราสร้างกันตรงนี้เลยเหรอ
ทำการวางพื้น เราต้องเก็บเหล็กมาอีก15อันถึงจะสร้างเตา grill ได้เพื่อนๆ
โอ
โอ้โห้
ฉันมีเหล็กอยู่ 5อันน่ะพอใช้ได้
งั้นรวบรวมเหล็กด้วยกันละกัน
ฉันมีเหล็กอยู่11อัน
ปะ เฮ้ยงั้นก็ครบแล้วดิ
จุ๊บแจงเอาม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 าเดี๋ยวฉันทำให้
เอาไป
แต่เธอดำลงไปยังไงเนี่ยได้มาแค่5อัน
อ่ะ ฉันดำแค่พอตื้นๆน่ะ
ฉันได้นี่แล้ว ฉันได้ pickaxe เดี๋ยวฉันจะไปลองขุดหินดู
แค่นี้ก็เก่งแล้วนะสล็อตเอ้ยพี่แป้ง
โอเค เอาเป็นว่าฉันจะวางที่สำหรับปิ้งย่างไว้บริเวณบ้านเราด้านในสุดนะเย้ ได้ปูมาแล้วจุ๊บแจง
ฉันขอย่างหอยที่ฉันเอามาก่อนแล้วกันนะ
จัดไปสิครับงั้นฉันขอย่างปูที่ฉันมีละกันอ้าวนั่นแย่งย่างเหรอ
ย่างของกินเลย
ใช่ฉันขอกินหอยก่อนฉันหิว
แย่งกันย่าง
เมื่อไหร่จะสุก
งั้นเดี๋ยวฉันเติมฟืนให้เพิ่มละกันอะ
ได้เลย
จะได้ไฟแรงๆ
แล้วฉันมีคำถามพวกนายจะเป็นชาวเผ่าชีเปลือยกันอยู่อีกเหรอ
เฮ้ย
อ๋อใช่
ทำไมนายมีชุดแล้วอะ
ฉันเป็นดำผุดดำว่ายใต้ทะเลมาเจอชุด
โอ้ มีผ้าเหรอ
เฮ้ยมัน
นี่
มันมี
มีแบบ
แหละไปเอาผ้าคีริ้วมาทำไง
เสื้อผ้า
มาคิริวไง
ไม่น่าล่ะมันถึงมีแบบพวกตะไคร่น้ำเต็มไปหมด
หอยย่าง
ใช
มันแซ่
เฮ้ย
่
บ
ของฉันนะฉันเป็นคนย่างอะนะอยากกินนะก็ไปดำเองดิ
เฮ้ยแต่เตานี้ฉันเป็นคนสร้างอะถ้าเธออยากกินเธอก็สร้างเตาเองดิ
มีคำถามเตานี้มัน
ฉันจะพังเตามันทิ้ง
เตาเบอร์เริ่มเบอร์ล่าย่างได้ตัวเดียวเหรอ
ใช่
ใช่ย่างได้ทีละตัว
ใช่มันย่างที่ตัว
ทีละตัวด้วยเหรอ นายสร้างอีกสักสี่ห้าเตาได้ไหม
<laughs>
ได้ถ้าฉันมีเหล็กเฮ้ยได้แล้ว
ว้าฉันได้
เอาเหล็กไหมเอาเหล็กไหมมีเยอะเลยเอาเหล็กไหม
โอเคงั้นฉันย่างปูดูดูดูปูนี่หลังจากที่ฉันได้ล่าปลาดาบมาเหมือนว่าฉันจะได้หนังของเจ้า
ฮะ
marine fish มาซึ่งถ้าเราได้หนังมา3อันกับเชือกอีก1อันเราจะได้เท้าประดานน้ำมานะทุกคน
อ๋อ อ้าว
ซึ่ง
โว้ว
ว่ายน้ำเร็วขึ้นเหรอ
จะทำให้เราว่ายน้ำเร็วขึ้น
โอ
อุ้ยเจ๋ง
้
หุยโคตรเจ๋งอะ
นายไปเก็บให้ฉันด้วยได้เปล่าอ่ะ
แล้วก็ยังเหลือพวกเชือกต่างๆอีกด้วย
เรานึกว่า นายต้องการเชือกเหรอ
เดี๋ยวฉันจะลงไปหาของเพิ่มนะพี่กิตเราดำน้ำลงไปลึกลึกลงไปอีกไหมถ้าเราไปด้วยกันสองคนน่ะฉันกลัวว่าฉันจะเจอปลาฉลามนายจะได้ช่วยป้องกันฉันได้
ได้เลยผมมีฉมวกหนึ่งอัน
เพื่อนแต่ว่าตอนนี้มันกำลังจะฟ้ามืดแล้วนะมันอันตรายเกินไปหรือเปล่า
วู้
ไม่ต้องการ
ไม่กลัว
เอ้ยใจเย็นนะเพื่อนนะ
แจงจุ๊บแจงอยู่ไหน
อยู่นี่
ฉันไม่กลัว
ฉันว่าสิ่งนี้น่าจะเหมาะกับจุ๊บแจงเอาไปคบเพลิงคบเพลิงคบเพลิง
อะไรหรอ
อุ้ย
อ๋อแจมีแล้ว
ตอนคืน เนี้ยเหรอโอเค
ใช่
ฉันจะลองดำลงไปลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นนะ
เก็บ
แต่ขึ้นมาทันหรือเปล่านายขึ้นมาทันหรือเปล่า
โห ฉันไม่รู้ดิถ้าไม่ทันก็เก็บศพฉันขึ้นมาด้วย
ย่างหอยย่างหอย
จากทิศตรงนั้นตรงไปฉันเจออพาร์ตเมนต์
เอาอพาร์ตเมนต์
และ
โอ้
ใต้น้ำเหรอ
ใช่ใช่และฉันได้สิ่งนี้มา
พี่โมนายนำไปเลย
นี่ฉันต้องกลับมาก่อนช่องฉันเต็ม ฉันได้สิ่งนี้มา
ไหนไหนไหน
เออรอแป๊บนึงเพื่อน
น้ำมัน
แก๊สโซลีน
แก๊สโซลีน
ฉันว่ามันเอาไว้ craft ของนี่แหละ
แล้วก็เนี่ย อันนี้ไฮไลท์เลย เป็ดน้อย
โอ้ไฮ
เป็ดนะ
เป็ดน้อยไม่น่ามีประโยชน์นะเฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนมีใครพอจะมีไม้หลงเหลือไว้บ้างไหม
ไลท์เลยนะ ฮะ
ฉัน
ตอนนี้ฉันต้องการไม้เพราะว่าถ้าฉันได้ไม้เนี่ย
มี อะ
ฉันจะ build research table ได้เลยอะ
นี่ไม้ฉันวางไว้ให้เรา20 อัน
เอาดีจับไปดี
ถ้าเกิดว่าพวกนายเนี่ยอยากจะแบบว่าเอาของเยอะกว่านั้นฉันจะสร้างเป็น research table ขึ้นมา ไปครับผมปอมปอม้
โอ
เฮ้ย
โอ
พี่แป้งพี่แป้งแต่ว่าก่อนที่
้
ว้าว
เราจะดู Research Table อ่ะนายหันหลังไปดูดิ
ทำไม
พระอาทิตย์ตกดินยังสวยเลย
ใช่
ว้าว
แล้วถ้าใครเอาเป็ดมาวางไว้ตรงนี้
ไม่รู้อ่ะ
ผมไงผมคือไม่รู้ได้เป็ดมาผมก็เลยมาวางไว้น่ารัก
ว้าวจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยโหบรรยากาศสวยมากเลยนะฉันขอลองดูซิว่า Research Table ที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทำอะไรบ้าง
โอ้
เฮ้ยกระชังดักปลาทุกคน
สุด
ของจำเป็น
เฮ้ย
ยอด
เลยมันจะสามารถจับปลาตัวเล็กมาได้นะโดยอัตโนมัติแล้วก็
ใช่
โดยไม่ต้องตกเหรอ
ยังมีขวานที่เราใช้เหล็กทำได้และยังไม่พอ มันยังมีพวกแบบว่ากระจก เป็นเหมือนกำแพงกระจกหรือว่าหนามเอาไว้สำหรับป้องกันพวกศัตรู
โหโคตรสุดยอดอ่ะ
ว้า วสร้างกับดักแล้วก็ตู้เย็นได้ด้วย
โอ้
มันมีอัปเกรด
อย่างนี้
Research Table ได้ด้วยนะ ตอนนี้มันแค่1ใช่ปะมันยังมี2 3 4อีกอะเราต้องหาของเพื่อมาอัปเกรดมันด้วย
ใช่
อย่างนี้แสดง้
ถูกต้องแล ว
ว่าต้องมีศัตรูบุกเกาะเราสินะ
ใช่เนี่ยศัตรู เนี่ยคือศัตรูของฉัน
ไม่ใช่
<laughs>
พวกนายฉันดำโต๊ะเอ้ยฉันดำน้ำแล้วฉันเจอเก๊ะกับชั้นวางของมาวางไหนดี
เฮ้ยมันมืดแล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่นายดำไปลึกขนาดไหนกันเนี่ยฮะ
ดำเลย
ไม่ลึกไม่ลึกมันก็
มันแค่บูปิน
ข้างๆนี่เอง
เอาวางไว้ตรงไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอุ้ยแต่ตอน
หรือเปล่า
โอเค
นี้มืดมากเลยนะฉันคิดว่าเราควรที่จะสร้างคบไฟไหม
นี่ไงฉันมี
วู้
เอ้าวางงี้เลยเหรอ
เฮ้ยโคตรเท่อะแล้วมันทำอะไรกับมันได้มั่งอะ
มันแค่เฟอร์นิเจอร์ มันแค่เฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่เพื่อน
เอาไม่รู้อ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อเอา
ทำอะไร
ก็เห็น
มาตกแต่งบ้านให้สวยงามเฉยๆเหรอโหไร้
ไม่ได้
อ้าว
ประโยชน์
อ้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะลองหาเหล็กมาเพิ่มแล้วก็สร้างเป็นเรือไว้สำหรับ เอาไว้ไปเยี่ยมชมเกาะต่างๆนะ
เพื่อน
ได้เลยมานอนมานอน
เราบอกเลยว่า เตียงเดียวนอน5 คน
อ่ะโอเคงั้นฉันนอนด้วย
พี่ไม้มาเร็ว
โอเคเตียงเดียวนอน5 คนครับ
ไปงั้นทุกคนราตรีสวัสดิ์อ้าวเช้าแล้วเหรอ
เอา
เรานอนเร็วเกินไปเหรอ
ฉันเพิ่งกระพริบตาเองเมื่อกี้
มันยังไม่ถึงเวลานอนอ่ะ
ประเด็นคือเมื่อกี้ฉันพอฉันตื่นขึ้นมาฉันเห็นหน้าพี่แซมว่าแบบอีหยังอะแบบอีหยังเนี่ย
ตอนนี้กี่โมงแล้วเด้อ กี่โมงแล้วเด้อ
พวกนายนอนกันแล้วเหรออุ้ยฉันเริ่มหิวน้ำแล้วสิเพื่อนๆถ้าเราอยู่ในกลางทะเลแบบนี้อะฉันคิดว่าเราต้องมีเครื่องกรองน้ำหรือว่าต้มน้ำกินนะฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้วฉันต้องการน้ำสะอาดและบริสุทธิ์อะ
วันเดย์ส่วนแล้ว เครื่องกรองน้ำเหรอมีไหมในที่วิจัยเฮ้ยมีนี่
ฉันมี
เพื่อนฉันมีอันเนี้ยเอาไปตัก
มีนี่
ไหนดูซิ
น้ำทะเลกินได้ไหมอ่ะ
นั่นน้ำอะไรอะแล้วกระป๋องจุ๊บแจงคือแบบว่า <chuckles> มันผลุมากฉันเห็นกางเกงในเธอด้วยล่ะ
นั่นมันน้ำเค็ม เป็นรูอ่ะ
ว่
อะไร
ว่าแต่มันเราสามารถคราฟกล่องเก็บของหรืออะไรไว้ได้ไหมเนี่ย
ได้สิมันมี
มี
มันคือ
ตู้เย็นอยู่นะเพื่อน
อ๋อเราคือใช้ตู้เย็นเหรอ
ๆใช่
ไม่ใช่ตู้เย็นดิมันจะเอาตู้เย็นมาเก็บของไง
นี่ไงพี่กิตสร้างให้เราแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน
สุดยอด
กล่องไม้นี้จะเอาไว้เก็บพวกของที่ใช้ในการคราฟนะอย่างเช่นไม้แล้วก็เหล็กใครมีไม้กับเหล็กหรือว่าหนังปลามาใส่ในนี้เลยห้ามเอาหนังปลาฉันไปกินเด็ดขาดนะฉันรู้พวกนายชอบกินหนังปลาทอดด้วย
โอเค
ใช้เสร็จยัง
ใช้เสร็จ
พวกนายใช้
แต่แล้ว
แล้วเนี่ยหนังปลา
เสร็จยัง
แต่ว่ายิ่งออกมาไกลก็ยิ่งมีของดี
ปู
มี duct tape มีผ้ามีเหล็ก เยี่ยม
ฉันหิวน้ำมีอะไรที่กินได้บ้าง
ข้างใต้นี้มีเหล็กอีก
กินน้ำสิหิวน้ำกินน้ำ
ฉันหาของไปให้พวกนายได้เยอะเลยนะ
ที่ไหนอ่ะ ที่ไหน
โอเค
โห
มาเลยมาเลยเดี๋ยวฉันย่างปูให้นายกิน
ตรงนี้มีเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าด้วยอะแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันน่าจะเจริญกว่านี้ อืม
ฉันลงมาดูข้างล่างให้นะเพื่อน โอ
เยี่ยมมากเพื่อน้ อืม
มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถทำให้เราอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้นไหมอะ
คิดว่าน่าจะมีแต่ตอนนี้ยังไม่มี
ดำน้ำทีไรเลือดลดทุกทีอ่า
ไปดำลึกดิ
ไม่รู้จักปัญญาบัญญัง
ไอ้จุ๊บแจงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใต้น้ำ
โอเคโอ้ยจุ๊บแจงสุดยอดว่ะ
เฮ้บ ฉันได้ไม้มาเพิ่มอีกแล้วนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนเป็นของใหม่เหรอ
มาเจออะไรอะบูปินเหรอ
กินสตรอเบอรี่เรียบร้อยก่อน <gasps> ได้รองเท้าฉันมีรองเท้าส้นสูง
ว้าว ฉันอยากใส่อ่ะ
เฮ้ย นายเป็นชีเปลือยที่ใส่รองเท้าส้นสูงงั้นเหรอ
มีชีเปลือยที่ใส่รองเท้าอ่ะ
ฉันกำลังจะหารองเท้าส้นสูงไว้พวกนาย
เป็นอะไรอ่ะ
ฉันเกือบตายอะ ตอนนี้ฉันหาที่ไม่เจอแล้วว่าเกาะของพวกเราอยู่ที่ไหน
กดตัว M ดูเพื่อนกดตัว M
โอ้โห ฉันออกมาโคตรไกลเลยเพื่อน
แล้วนายไปสกไกลเชีย
อ่า
เอาล่ะมาดูซิว่าฉันได้ของอะไรมาบ้างเมื่อ
เอาล่ะ
ไหนไปแจกจ่ายสิ
กี้ฉันไปเจอรองเท้าส้นสูงมาคู่หนึ่งซึ่งฉันจะลองใส่ดูนะ
เออ
เออฉันใส่ อ่ะเป็นไง
โอ้โหสูงเชีย
โอ้โห
โอเคสูงจริง
เลิศเวอ ร์เลิศเวอร์
โอเค
สูงจริง
อืมซึ่ง อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในการแบบเอามาแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มค่าเกราะป้องกันด้วยนะทุกคน
ไหนต้องเพิ่มค่าก่อนตั้งหนึ่ง
พวกนาย
เฮ้ย
ฉันเห็นมีบ้านหลังนึงอยู่ข้างใต้น้ำมาฉันอยากรู้มากเลยว่าบ้านหลังนั้นมันจะมีของอะไรอีกหรือเปล่าไปดูกันไหม
บ้านเป็นแบบไหนล่ะถ้าเป็นอาคารร้างๆฉันว่าฉันน่าจะเก็บของหมดแล้วนะ
มัน
ฝั่งนู้นน่ะนะ ตรงถังอ่ะ
ฮะตรงถังเหรอ
ใช่
ไปดิ
เนี่ยข้างหน้าเราเลย
ลองไปดูกัน มาพี่กิตมา
ฮึบ
ฮะ
มาด้วยกันไหม
เราเก็บของกินไว้ในนี้ก่อน
โหตรงนั้นเหมือนเป็นแบบ
โหอาคารบ้านเรือนฉันอยากหาเสื้อผ้าดีๆใส่มั่งอะฉันไม่อยากเป็นชีเปลือยอีกต่อไป
ชุมชนเลยเนี่ย เธอต้องหารองเท้าส้นสูงนะจอ
ได้เลยบรึบ
ฝั่งนู้นก็มีแบบเหมือนเป็นอาคารแบบตึกสามชั้นอะ
เฮ้ยฉันเจอเศษขยะโอ้ฉันเจอเศษขยะ
ไอ้ตึกสามชั้นนี่น่ากินนะ
นายตามลงมาหรือยัง
นั่นมันไม่ใช่หมูสามชั้นนะเพื่อน
อ๋อ
โหพี่กิตว่ายน้ำอย่างไว
ฮะ โคตรธรรมดานะ
ไป นี่ฉันว่าตรงนี้เป็นโรงเรียนนะมีกล้องวงจรปิดด้วยอะ
อ๋อตรงนี้มันคือหมู่บ้านนี่เพื่อนวิลเลจ
ว้าว นอกจากจะมีเหล็กแล้วว้าวฉันเจอของโปรดปรานของจุ๊บแจงถังขยะ
ไป จะขอคุยด้วยดิ
ฉันคุยอยู่
อ่า
เฮ้ยในถังขยะมีเศษผ้าไม้แล้วก็สครับ
ว้าว
โอ้
สุดยอด
โอ้ยฉันเจอรังฉันเจอรังแต่รังต้องใช้ขวาน
จามเลยจาม
ฮัตชิว
อาหารชิวมาจะฉันว่า
ว่าต้องเล่มหนึ่งดี
ฉันต้องขัดก่อนอะไม่งั้นมันจะต้องแบบมันไปเรื่อยๆ
เฮ้ยฉันจะตาย
เฮ้ยฉันก็จะตายเหมือนกัน
ฮุบ
แต่ตอนนี้ฉันโลภมาก
ไม่เห็นใครกำลังว่ายตะลิตะเหลือกขึ้นไปบนน้ำอะ
ฉันเอง
<laughs> อ๋อนายเองเหรอ
โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในตู้เย็นมันมีของแบบนี้ด้วยอะ ซึ่งพุดดิ้งเนี่ยสามารถทำให้พวกเราอิ่มท้องแล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็ได้ energy เพิ่มความหิวตั้ง30แน่
สุดยอดเลยฉันเห็นคนยืนอยู่บนเรือ
ฮะ
เรือไหน
นั่นใช่เรือหรือเปล่านั่นอะ
เรือหรือแพ
เฮ้ย
แพ
จอฉันเห็นเหมือนกัน มีคนยืนอยู่ตรงแพอะ
ใครอะ
เฮ้ยไปคุยกับเขาดิไปคุยกับเขาดิ
เราจะไม่ตายใช่ไหม
เฮ้ย
เขาดีกับเราหรือเปล่า
ไปพี่แป้งไปดู
ไม่รู้อะแต่ก่อนที่จะเดินไปฉันจ้วงปลาก่อนเลยนี่ ฉันจะเอาฟิน
พี่แป้งเร็วเจไม่อยากมาคนเดียวเผื่อมันฆ่าแจง
ฉันดูจากทรงแล้วมันดูแบบ
บ้านเราธ งสีเขียวนะ
ว่าเขาดูมีหลายคนมากเลยนะจุ๊บแจง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเหมื
สวัสดีครับ
อนเรือโจรสลัดมากกว่านะ
เขาอาวุธทั่ว เต็มมือปะเนี่ย
เออแจง
เฮ้ยเดี๋ยว
เหมือนเรือโจรสลัดนะ
ไม่กล้าไปว่ะพี่
มิวแทนลาฟ อาวุธครบมือ
โอเคงั้นเรากลับดีกว่า
พร้อมกับ ของเต็มเรือ
<chuckles>
คิดว่าไงเพื่อนฉันยังไม่มีอาวุธที่จะสู้กับเขาเลยแม้แต่น้อย
เดี๋ยวว่า จะว่าเรามีคอสโบเราค่อยไปสู้กับมันแล้วกันนะตอนนี้เรา
ตอนนี้เรา
เออนาย
กลับดีกว่าเ
โอเค
ทำคอสโบทำธนูเข้าไปสู้ก็ได้นะ
ดี๋ยวเราตาย
ได้สิ
ดำน้ำยังเลือดลดเลยอย่าไปยุ่งเลย
<chuckles>
<laughs>